ลาวโดนหนักให้จีนเข้ามาปกครองชาวลาว ประชาชนลาวโดนกดหัว กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงประเด็นของชาวลาวและชาวจีนสำหรับประเทศจีนนะครับ ได้เข้ามาลงทุนภายในประเทศลาวหลายอย่างเลยทีเดียว ไม่ว่าจะมาลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในลาว ลงทุนสร้างทางรถไฟในลาว หรือแม้แต่การทำเหมืองถ่านหินภายในประเทศลาว โดยบริษัทจีน โดยเพจ Facebook ของคนลาวนะครับ ได้โพสต์วิดีโอการปะทะของคนจีนกับคนลาว สืบเนื่องมาจากบริษัทของจีน ซึ่งเป็นบริษัทถ่านหินในประเทศลาว โดยคนงานส่วนใหญ่คือคนจีน ได้ปะทะกับชาวบ้าน หมู่บ้านเชลี จังหวัดพงสาลี ของสปป.ลาว เรื่องความขัดแย้งปัญหาที่ดิน โดยในข่าวนะครับบอกว่านายกเทศมนตรีได้พาชาวลาวไปเคลียร์กับบริษัทจีนแห่งนี้ แต่ถูกคนจีนด่าทอ ขว้างก้อนหินใส่ และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือ การไล่ยิงปืนใส่ชาวลาว ต่อหน้าทหารตำรวจของประเทศลาว แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ รัฐบาลลาวกลับทำอะไรคนจีนเหล่านี้ไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าชาวจีนกลุ่มนี้จะยิงปืนต่อหน้าทหารตำรวจของสปป.ลาวก็ตาม โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวลาวที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อวิดีโอนี้นะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไง โดยเม้นแรกนะครับบอกว่ากฎหมายลาวใช้ได้กับคนจนลาวเท่านั้น ส่วนลูกหลานคนรวย ชาวต่างชาติ กฎหมายใช้ไม่ได้ แล้วก็มีคนเม้นมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่าใช่แล้ว ประชุมกันทุกวันก็แก้ไม่ตรงจุด คนจีนเข้ามายังหมู่บ้าน เข้ามายังเมือง ใช้อำนาจฆ่าประชาชน กฎหมายก็ใช้ไม่ได้ ถ้าคนลาวทำแบบนี้ก็จะติดคุก หรือไม่ก็มีปัญหากับรัฐ และก็มีคนมาตอบเสริมนะครับว่าถ้ารัฐบาลนี้นำทาง เจ้าหน้าที่ของลาวก็ไม่มีอำนาจในการจัดการกับคนจีน เม้นต่อมากล่าวว่า คนไทยได้รู้เห็นสิ่งที่คนจีนมันทำ หากเป็นสัมปทานผูกขาด มันจะเอาเปรียบให้ได้ มันไม่ค่อยเคารพกฎหมายบ้านใคร ก็เตือนมาทางลาวหลายครั้งให้ระวัง ทั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทั้งสัมปทานต่างๆ ให้มีความรัดกุม ก็พากันแปลเจตนาของไทยเป็นอย่างอื่น หาว่าไทยอิจฉาซะงั้น เหมือนกับรถไฟความเร็วสูง ทำไมไทยถึงช้า ทำไมไทยถึงลงทุนเอง เม้นต่อมากล่าวว่าใครบางคนทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสำหรับมนุษย์ที่จะปฏิบัติต่อกันเช่นนี้ ตื่นได้แล้วทุกคน เม้นต่อมากล่าวว่าเห็นได้ชัดว่ากฎหมายของเขาใช้ไม่ได้กับชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติรังแกคนลาวก็ไม่สามารถทำอะไรได้ หวังว่ารัฐบาลใหม่นี้รักประชาชนของมัน ควรมีกฎหมายบังคับให้ผู้อพยพทุกคนทำธุรกิจหรืออาศัยอยู่ในประเทศของพวกเขา จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศ หากมีการกรรโชกหรือการละเมิดอำนาจเหนือประชาชนของพวกเขา หรือฟ้องร้องพวกเขา ก็ควรยกเลิกข้อตกลง ทำเช่นนั้นอย่างเร่งด่วน และเนรเทศพวกเขาออกจากประเทศทันที ถ้ารัฐบาลใส่ใจประชาชนจริงๆ ประชาชนภายในประเทศคงมีชีวิตที่ดีขึ้น เม้นต่อมากล่าวว่า ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งเท่าที่เคยเจอมา ไม่มีทางที่คนจีนจะไม่ชดเชยค่าเสียหาย แต่จะให้แต่คนระดับบนส่วนใหญ่ที่ชอบโกงประชาชนและเห็นแก่ตัว เมื่อที่ดินทางรถไฟเสียหาย ความจริงคนจีนจ่ายค่าเสียหายการก่อสร้างถนน แต่คนระดับบนยึดไว้จนสร้างรถไฟเสร็จ แล้วค่อยมาจ่ายทีหลัง แต่ก็จ่ายไม่เต็มจำนวน เม้นต่อมากล่าวว่า มีเงินเท่ากับมีอำนาจ ไม่มีเงินเท่ากับไม่มีที่ยืน เม้นต่อมากล่าวว่า ผมเป็นคนไทยที่บรรพบุรุษสืบเชื้อสายมาจากลาว ได้มีโอกาสไปเที่ยวหลวงพระบาง วังเวียง เห็นบริษัทห้างร้านเต็มไปด้วยภาษาจีน รู้สึกว่าจีนเข้ามาสร้างความเจริญ แต่ต้องแลกด้วยทรัพยากรธรรมชาติ อารยธรรม วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป จนไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ อยากให้รัฐบาลลาวรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ศิลปะ วัฒนธรรม อันดีงามของตนเอาไว้ เพราะนั่นคือสมบัติที่หาไม่ได้ในโลกนี้แล้ว ผมไปเที่ยวไม่ได้ตื่นเต้นกับรถไฟหรือบ่อนผับบาร์ที่เกิดขึ้น แต่ผมอยากเห็นธรรมชาติวัฒนธรรมที่ดี แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ผมคนลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หมดหวังว่าลาวจะแข็งข้อกับจีนได้ อีกไม่นานลาวจะมีแต่ชื่อ คนลาวแท้จะเป็นคนระดับล่าง คนจีนและคนลาวเชื้อสายจีนจะคุมคนลาวทั้งหมด เงินซื้อได้ทุกอย่าง และจีนรู้นิสัยเจ้าหน้าที่ของลาวดี ว่าจะจัดการกับพวกนั้นยังไง เม้นต่อมากล่าวว่า ตามเหตุการณ์ถ้าเป็นแบบนี้ เมืองลาวก็จะเป็นเมืองจีน คนลาวถือปืนไม่ได้ แต่คนจีนถือได้ แล้วกฎหมายจะมีไว้ทำไม แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ปล่อยให้คนจีนพวกนี้ทำมากเกินไป สักวันหนึ่งคุณจะสูญเสียประเทศ สูญเสียคนที่คุณรัก คุณควรรวมพลังกันต่อสู้กับพวกเขา เพื่อขับไล่พวกเขาออกจากประเทศของคุณ ถ้าไม่มีพวกเขา เราก็อยู่ได้อย่างสงบสุข เม้นต่อมากล่าวว่า แล้วต่อไปประชาชนชาวลาวจะอยู่กันยังไง เจ้าหน้าที่ทำอะไรอยู่ ควรอายประเทศเพื่อนบ้านเขาได้แล้ว แล้วก็อย่าให้ชาติอื่นมาข่มขู่ชาติตัวเอง เม้นต่อมากล่าวว่า ลาวไม่มีกฎหมายอะไรเลย นายกอยู่ไหน ให้จีนเข้ามาแบบนี้ แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า นายกรัฐมนตรีลาออกแล้ว ในลาวไม่มีนายกรัฐมนตรี มีแต่หัวหน้ารัฐมนตรี เม้นต่อมากล่าวว่ามันเกินกว่าเหตุท่านผู้เฒ่าขอถามท่านว่าควรเอาคนของท่านไปหรือปล่อยให้คนต่างด้าวมาเหยียบย่ำคนของท่านอย่างนี้ประชาชนลุกขึ้นต่อสู้ขับไล่จักรวรรดินิยมที่เข้ามาขูดรีดและบังคับชาวลาวให้เป็นทาส เม้นต่อมากล่าวว่าจีนคือเจ้าอาณานิคมลาวชาวลาวต้องทำใจและรับมันให้ได้เพราะรัฐบาลได้เลือกแล้ว เม้นต่อมากล่าวว่านี่มันในลาวหรือในจีนเหตุใดเจ้าหน้าที่ในหมู่บ้านจึงยอมให้แก๊งคนจีนเหล่านี้ฉกฉวยอำนาจเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นผิดหรือไม่ที่ปล่อยให้คนจีนกลุ่มนี้อยู่ในลาวเพราะจะยิ่งสร้างปัญหาถึงขั้นขู่เข็ญชีวิตผู้คนดังนั้นเจ้าหน้าที่ลาวน่าจะส่งคนจีนกลุ่มนี้ออกจากหมู่บ้านเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เม้นต่อมากล่าวว่าเพราะเขาเอาเงินมาใส่ในกระเป๋าเจ้าหน้าที่ก็เลยเงียบผิดที่เงินเดือนน้อยเพื่อนของเจ้าหน้าที่เลยไม่มีความผิดเงินซื้อได้ทุกอย่างจริงๆ เม้นต่อมากล่าวว่าขอให้ฝ่ายรัฐไปดูพื้นที่ที่ประชาชนทำการผลิตและไม่ให้จีนตั้งบริษัทเพราะจีนชอบกดขี่ขูดรีดประชาชน เม้นต่อมากล่าวว่าประชาชนถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายทุนต่างชาติรัฐบาลก็นั่งกินเงินที่เขาจ่ายหน้ามืดเงียบไม่เหลียวแลประชาชนหาเช้ากินค่ำ เม้นต่อมากล่าวว่าถ้าคนลาวทำแบบนี้กับคนจีนหรือต่างชาติตำรวจจับแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ไม่บอกได้ยังไงว่าอำนาจเงินซื้อได้ทุกอย่างแม้กระทั่งประเทศของตนเองลืมเชื้อชาติของตนเองกฎหมายลาวคุ้มครองคนจีนส่วนคนลาวมีแต่ต้องยอมจีนเท่านั้น เม้นต่อมากล่าวว่านายทุนจีนกับผู้นำลาวได้ผลประโยชน์ส่วนประชาชนลาวถูกข่มเหงรังแก เม้นต่อมากล่าวว่าเมื่อฉันเกิดและโตจนอายุห้าขวบฉันมักได้ยินข่าวที่เลวร้ายเกี่ยวกับทัศนคติของชาวจีนและแม้วันนี้ฉันก็ไม่เคยเดินทางไปจีนเลยช่วยแชร์ข้อความนี้ให้กับคนจีนในลาวด้วย เม้นสุดท้ายนะครับกล่าวว่าที่คนจีนทำแบบนี้ได้ก็เพราะรู้ว่ากฎหมายลาวมันอ่อนแอทำกับคนลาวยังไงรัฐบาลก็เงียบไม่มีการเข้มงวดพวกจีนเลยได้ใจถ้ารัฐบาลลาวไม่ดำเนินการอย่างเด็ดขาดพวกนี้ก็จะยิ่งเหิมเกิมมากขึ้น และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันนะครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวลาวนะครับก็แสดงออกไปในทางตัดพ้อบอกว่ากฎหมายลาวมันอ่อนแอทำอะไรจีนไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคนลาวก็จะถูกคนจีนกดหัวต่อไปอีกและเหิมเกิมมากขึ้นเพราะคิดว่าเงินของพวกเขาซื้อได้ทุกอย่างจนกฎหมายทำอะไรพวกเขาไม่ได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ